เมื่อปี พ.ศ. 2558 ได้มีเรื่องเล่าผีสุดสะพรึงและชื่อแปลกในกระทู้เว็บดัง pantip.com pantip.com โดยเจ้าของกระทู้ได้ถ่ายทอดเรื่องสยองที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณแม่ของเจ้าของกระทู้เมื่อครั้งที่คุณแม่ยังเป็นวัยรุ่นเมื่อ 50 กว่าปีก่อน เรื่องเล่าถูกเล่าเป็นตอนตอนยิ่งลงตอนใหม่ เสียงเรียกร้องให้เล่าต่อจนจบก็ยิ่งหนาหู จนผู้เล่าแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากกว่า 2,000 ความเห็นและมียอดแชร์มากกว่า 130,000 ครั้ง หลังจากประสบความสำเร็จทางแพรวสำนักพิมพ์หยิบกระทู้ดังจากพันทิปมาทำเป็นนิยาย ด้วยการร้อยเรียงจากปลายปากกาของกฤตานนท์หรือคุณกิตติศักดิ์กิตติวิรยานนท์ผู้เป็นบุตรชายเจ้าของเรื่องราวเล่าถึงความลึกลับชวนขนลุกของเสียงธี่หยดทำให้ได้รับความนิยมมียอดพิมพ์ไปแล้วเกือบ 20,000 เล่มเพราะได้ชื่อว่าเป็นเรื่องจริงที่ผู้เขียนได้รับการถ่ายทอดจากคนที่ได้พบประสบการณ์นี้โดยตรงจนเมื่อไม่นานมานี้คุณกิตติศักดิ์เจ้าของเรื่องเล่าเขย่าขวัญระดับตำนานได้นำเรื่องธี่หยดไปเล่าในสื่อออนไลน์ The Ghost Radio ก็ยังสร้างความหลอนติดอันดับจนมีผู้ติดตามฟังภายใน 3 วันสูงกว่า 2 ล้านวิวและล่าสุดธี่หยดได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์โดยทีมงานระดับคุณภาพที่พร้อมสร้างจินตนาการของทุกคนให้ออกมาเป็นภาพและเสียงพร้อมความหลอนและความสยองแบบเต็มตาแล้วในโรงภาพยนตร์จากตำนานเรื่องเล่าเขย่าขวัญสู่ความสยองเต็มตาบนจอภาพยนตร์